ใครไหวไปก่อน คลิปสุดซึ้งน้ำตานอง หลานสาวกลับบ้าน ยายเกือบจำไม่ได้
ไผเหรอ
ไผน้อบัดนี้ ไผน้อ
ไผลูกหล่าไผ แม่บ่เห็นหุง
จำบ่ได้บ่ อะไรบ่
ฮะ
คือจำบ่ได้ ผู้ใดนี่
เฟิร์นบ่
แม่นแล้ว พาเฟิร์นมาหา
เฟิร์นมาหา
พาเฟิร์นมาหา
คือจำบ่ได้
อ้าว ลูกหลานจะมาจังใด
เวลาของคนเรามีอยู่จำกัด ดังนั้นเราจึงกล้าที่จะทำตามใจ กล้าที่จะไล่ตามความฝัน ทำให้สำเร็จ และสิ่งสำคัญอย่าลืมคนข้างหลังที่เฝ้ารอเราและคอยซัพพอร์ตเราอยู่ เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 สมาชิกแอป TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอ หลังหลานสาวกลับจากญี่ปุ่น มาหายายที่บ้าน โดยระบุแคปชั่นว่า ยายไม่ได้จำหลานไม่ได้ แต่ยายมองไม่เห็นแล้ว น้ำตาแตกสงสาร คิดถึง รักที่สุด คนไทยในญี่ปุ่น โดยในคลิปวิดีโอนั้น หลานสาวได้นำพวงมาลัยมากราบคุณยาย และได้ถามยายว่าจำได้ไหม ยายที่สายตาไม่ดีก็มองไม่ชัด จึงทำให้จำไม่ได้ เธอจึงเริ่มมีน้ำตาไหลออกมา และพยายามถามว่าจำได้ไหม แต่ยายก็ยังคงจำไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็น ก่อนจะพูดชื่อจนถูก แล้วสวมกอดกันร้องไห้ออกมา หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกมา ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก เช่น บางคนก็เลือกที่จะทำตามความฝัน และบางคนก็พอฝันที่ทำนั้นสำเร็จกลับมาก็ไม่เหลือใครเหลืออยู่ ยินดีกับความสำเร็จทิ้งเวลาที่จะได้อยู่ดูแลไปเป็นสิบๆ ปี ขอขอบคุณ สยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com